เฮ้ยโอ้ย โอ้ย
เอาละ
ครับมัน
ยังไงฮะ
พระป่าใช่ด้วย
ยังไง
ฉันไม่เกี่ยวฉันเป็นนักรักไม่ใช่นักรบ
เฮ้ย เฮ้ย ช่วยกูดิ
อะไร
เฮ้ย ไอ้แสน นี่มึงเอาจริงเลยเหรอคนอย่างมึงเนี่ยคบไม่ได้เลยนะพ่อเลี้ยงมึงมาตั้งแต่โตเนี่ยให้ข้าวให้ที่อยู่ให้วิชามึงมึงจะฆ่าพ่อกูจะฆ่ากูอีกคนอย่างมึงเนี่ยตกนรกบอกไม่ไม่ได้ผมไม่ได้เกิดเป็นผีผีตายโหงผีตาย
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ บอกให้หยุดได้แล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย ตายแล้วหรือไง
ยังไม่ตายแกหายใจไม่ทัน
เฮ้ย คนอย่างกูตายยากก่อนจะตายเนี่ยต้องด่ามึงให้หนำใจซะก่อนมึงเนี่ยมันคบไม่ได้เลยคบได้ที่ไหนได้เพื่อนแบบเนี้ย
เออ ต้องอย่างนั้น ไม่ได้หรอก
โอ้โหใจดำใจดำไม่พอนะมึงยังชั่วเลวมึงเนี่ย
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
สกปรก
สาระเลวสาระเลวที่สุดมึงทำได้
บ้าไปแล้วนะ เฮ้ย อันนี้ตายใช่ไหม
ยังไม่ตายหายใจไม่ทัน ไม่ต้องทำอะไรกูกูจัดที่นอนให้มึงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย บิ๊ก ตื่น ไอ้บิ๊ก ไฟแนนซ์มา รู้เลยเตรียมหนี
เฮ้ยมันมาสิ้นเดือนใช่เหรอ
เออ
นี่มาไวเว้ย
เขาบอกว่ามาเก็บค่าของเดือนที่แล้ว
อืม
ไม่ได้ เราเห็นว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนไร้การศึกษา
ก็ถูก
ไม่รู้ว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเป็นยังไงอะไรควรอะไรไม่ควร
เฮ้ย
เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของเจ้า
มึงว่ากูโง่เหรอ
แต่เจ้า กลับอยากจะมายุ่ง แต่ช่างเถอะ เราจะปล่อยชีวิตเจ้าไว้
ไม่ต้องปล่อยกู
แต่คำพูดทุกคำ ที่เจ้าได้ดูถูกเราแสงคำ มันมากเกินที่เราจะให้อภัยได้
โอ้ กูไม่กลัวมึงหรอก
ถ้าอย่างนั้น ขอฟันปากมึงสักแผลก็ไม่อภัย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าดูอ่ะโอ๊ยโอ๊ย ถูกฟันปาก เจ็บปวด ปวดจี๊ด
เฮ้ย
ไปทำกูก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย กูฉีกถึงรูหูปะเนี่ย
ไม่ไม่ฉีกไม่เสือก
มันฟันปากกูอะ
ยังไม่ได้ฟัน
ทำไมอะ
นู่นมีคนมานับปากเขาไว้ ใครไม่รู้น่ะ
ฮะ แม่
หายเดี๋ยวฟันซ้ำ เฮ้ย
เฮ้ย
เรียกอะไร
เอา ก็ถูกแล้วอะ ก็ข้าไม่มีแม่มีแต่พ่อคนเดียวใช่ไหมอยู่บ้านอะข้างหน้าแกเป็นพ่อข้างหลังแกก็เป็นแม่
อ๋อ เออ
มันก็มีทั้งสองแบบเลยอยู่ในที่เดียวกันไง
มันก็ถูกของมึงนะ
อ่า
แต่มันจะเรียกกูจะเรียกมันดีๆหน่อย
มึงเรียกอะไรครับ
นะ ถ้าจะเรียกกูเนี่ย เรียกหมามีลูก
เฮ้ย
เรียกนะ
เชื่อกูอย่าไปเรียกมาวี
ทำไม
ทำไม
เรียกทิดเจ
ไปกลับบ้านเดี๋ยวพ่อจัดการเลยลูกไป
ไม่ได้ขออยู่
มันจะฆ่าลูกอ่ะ
ขออยู่ดูฟันแกฟันมันสักที
มึง
อ่า
เถอะวะ
รางวัลด้วยดอกดินหน้าเวทีครับ
ทิดเจเชิญทิดเจรับรางวัลด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่มีรางวัลให้กับพระเอกดอกดินพระเอกคนเดียวในคณะที่มีตูดเป็นโล่
เออ อีกรอบนึงให้พ่อด่าหนำใจหน่อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
มึงไม่พ้นพ่อกูนี้
อ้ามึงไอ้
โดนแน่
อะไร มาเจอ
นี่
กู
โอ้โห
นึกว่าเสื
มันเนี่ยใช้ไม่ได้
อ
เอ๊ะมึงยืน
พ่อ
ดัน
อ่ะไอ้นี่มึงยืนดิ
มาเจอสิ่ง ที่แท้
ไอ้สิทธิ์แบบเนี้ย
เอ๊ะจริงมึงยืนมึงยืนเลย
ลิงในป่า
อยู่ไม่ได้
แน่จริงมึงยืนเลย
กูขุน
มึงเจอพ่อ
ยืนเลย
พิชัย
กู
ลาละค่ะ
เฮ้ย ลาเฮ้ยลาละค่ะ
ลาอะไรแล้ว
ไปกลับบ้าน
มันต้องถึงก็ลาบวชไปทีแล้วจะลาอีก
ลาละค่ะ
กลับไปบ้านแล้วกูจัดการแล้ว
ลาแล้วครับ เออยังไง
เออลาแล้วครับ
ลาละครับ
น้อยใจ
ทำไมอ่ะ
เอออยู่กับเขาไม่ได้หรอกเขาอย่างนี้แหละผู้หญิงขี้น้อยใจ
ไปแล้วนะ
กูนึกว่าเสือ ดันมาเจอสิ่ง ที่แท้คือลิง ในป่า กูขุนพิชัยเคยให้วิชาแต่มึงกลับมาเย่อหยิ่ง
ครูครับฟังสิทธิ์ก่อน
สู้สอนวิชาใจช่วยกลับมาเสียกลวย ให้ลิง แสงข้ามือ คิดจะฆ่าศิษย์ร่วมน้ำสาบาน
สิทธิยอมรับว่าเหมือนลิง ที่พึ่งพิง ต้นไทร ที่เคยแผ่ ก้านกิ่งใบ ให้ลิงอาศัย เกาะกิ่ง แสนขเมืองเหมือนลิง ของพระรามที่ยังมีความกตัญญู บิดามายก คำขู่ให้จับครู ข้าทิ้ง ถึงครูจะท้าไม่กล้าสู้ แสนขเมือง รักครู จริงๆ
แสงข้าเมือง ขนาดเพื่อนร่วมน้ำสาบานมึง มันยังจะฆ่ามันได้ แล้วอย่างกู ไอ้ครูแก่ๆ
ชมการแสดง
จะมีความหมายอะไร
ราชครู ฟังสิแสงขเมืองก่อน ที่สิยกกองทัพมา ก็เป็นเพียงเพราะว่าทำตามคำสั่งของพระบิดาพญาผาลองแต่ในใจของแสงขเมือง ไม่เคยคิดที่จะเอาชีวิตใครเลยพระราชครู
คำพูดมึงเชื่อไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
พระราชครูได้โปรด
ถ้ามึงถือดีนะ
ช่วยแสงขเมืองด้วยเถอะ
จับดาบมา
ไม่
แล้วมาฆ่ากูเสีย
ข้าไม่สู้กับท่านพระราชครู อย่าทำแบบนี้เลย
ไม่สู้
ไม่พระราชครู
ไม่สู้
อย่าครู
แล้วมึง
อย่า
อย่างนี้สิวะ